สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรามาอุบลกันนะครับ ระหว่างเดินทาง ช่วงอาหารเช้าเราแวะมากิน ก๋วยเตี๋ยวเรือนครปฐมศาลาแดงที่จังหวัดยโสธรนะครับ จากโรงพยาบาลยโสธรมานะครับ อยู่ซ้ายมือ มุ่งหน้าสู่ ตัวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไม่ไกลครับจากสามแยก โรงพยาบาลมาประมาณหนึ่งกิโล บรรยากาศในร้านนะครับ ก็ขอแนะนำครับสะอาดครับ มีทั้งกาแฟ แล้วก็ลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ครับ อันนี้หน้าตาของก๋วยเตี๋ยวนะครับ หยุดทุกวันพุธนะครับ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงห้าโมงเย็นนะครับ อืมก๋วยเตี๋ยว หมูตุ๋น ลวกนะครับ ก็แนะนำครับแนะนำ อันนี้เมนูเครื่องดื่มนะครับ เอสเปรสโซ่ ปั่นก็สี่สิบนะครับ ถ้าเย็นก็สามสิบถูกมากครับ พวกชาเขียวนะครับน้ำ ราคาไม่แพงครับ ราคาไม่แพงคุณภาพ คุ้มราคาครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือนครปฐม ราคา พิเศษ ก็ห้าสิบเนื้อรวมนะครับห้าสิบห้า รวบรวมก็หกสิบ โอ้คุณภาพครับ อือหืออันนี้อะไรครับ เส้นเล็กใช่ไหม
มันเป็นเส้นเล็ก
เล็กพิเศษเป็นตุ๋น
เอ็นตุ๋น พิเศษ
ไม่ต้องปรุงเลยเนาะผมแบบเนี่ย
ไม่ต้องปรุงคือเอ็นเป็นเอ็น
ไหนดูเอ็นดิ
เอ็นดูได้ไหม
โอ้ใหญ่มาก
ใหญ่ๆ
ห้าสิบห้าบาทเอง
ฉ่ำๆใช่เหรอ
ใช่ครับห้าสิบห้าบาท
อืม ไม่ต้องปรุง รสจัดอยู่แล้ว ผักสดมีกาแฟมีขนมมีลูกชิ้นปิ้งมีคือทุกอย่างครบจบ ห้องน้ำมี
ที่จอดรถก็โอเคเนาะ
โอเคติดถนน ที่จังหวัดอะไรยะโสยัง
ยโส
ใครมายะโสต้องมาเช็คอินร้านนี้เด็ด
ไม่ดอย หลังจากเราใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับนิชนันข้างหลังมีร่มด้วย
อิ่ม อิ่ม
เหมือนนิชนันใส่ใส่หมวกเลยฮะ
เอาเหรอ
อ่ามีร่ม
อยากจะเบิ้ลสองถ้วยอยู่แต่ช่วงนี้มีปัญหาระบบย่อยไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่
โอเค
เลยกินถ้วยเดียว
เดี๋ยวฝากไว้รอบหน้าคืนพรุ่งนี้เราอาจจะมาแวะที่นี่นะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ของเป็นเอกเรื่องเที่ยวจะพาไปเที่ยวไปกินที่ไหน ติดตามชมคลิปต่อไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้สึกว่า